ตกในี้าห้าตัวนอกตัวตนห้นห้าตัวนอกตัวตรงนห้าห้านโยบายด้านนบรงอย่เปลี่ยนทายด้านนบลงยาง nangikon <laughs> <laughs>